เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าเริ่มใหม่หมดเลย What ยังจำ map นี้กันได้ไหมฮะ <laughs> map นี้เราเคยเล่นไปแล้วนะครับ เป็น FNAF Tycoon เนี่ยห้างเหมือนเดิมเลย ข้างในก็เหมือนเดิม ทำไมของผมเริ่มใหม่อ่ะ หรือว่าทุกครั้งที่ออกไปแล้วเข้าใหม่คือเริ่มใหม่หมดเลย เฮ้ยเพื่อนหยิบดาบมาทำไม <laughs> ดูจริงๆ แค่จะแวะมาดู ดูแค่นี้ไม่ได้หรือไง เพื่อนใจเย็นๆสิ ห้างเขาไว้มาเที่ยวใช่ไหม แล้วไม่ได้จะมาสู้กันเดี๋ยวก่อน <laughs> ไล่คนมาห้างเฉย โอ้ผมต้องเริ่มใหม่หมดเลย โอ้กว่าจะสร้างเสร็จ คือเขามีอัปเดตมานะฮะ เห็นว่ามี Moon Drop เป็นชั้นของ Moon Drop Sun Drop อะไรอย่างงี้ นี่ Moon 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 กับ Sun แล้วก็มีตัวอื่นด้วย มันคืออะไร50 Robux กลายเป็น Sun เหรอ อ๋อ นี่ <laughs> Sun อารมณ์ดี แต่ตอนนี้อารมณ์ไม่ดีเพราะสร้างใหม่หมดเลย75อ่ะคูณ2เงินมา โอ้โห เราก็อุตส่าห์สร้างทิ้งไว้ นี่คูณ2หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย มี1,000แล้ว มาจากไหน อ่ะ เก็บตั๋วนะ2คน แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เริ่มใหม่หมดเลย เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ซื้อเงินเท่าไหร่ 450 Robux คือเหมือนจะมีชั้นใหม่มา ข้างบน ครั้งที่แล้วเราสร้างไปข้างบนแล้ว แต่ว่าเหมือนจะยังไม่เสร็จนะครับ map ยังไม่ได้อัปเดต พอไหม100,000ถึงข้างบนไหม น่าจะถึงมั้ง เพราะว่าหน่วยเงินไม่เยอะ map นี้ หลักร้อยนะฮะ map อื่นคือเริ่มจากหลักร้อยก็จริง แต่ขยับไปเป็นหมื่นเป็นแสน ยิ่งสร้างยิ่งแพง เจ้าหุ่นบอทขึ้นสนิม ประตูปิด กำแพงมา โปสเตอร์ ผมลองเปลี่ยนเป็น Moon ดูบ้าง 50 Robux เหมือนกัน Moon เป็นยังไง Moon มา Moon เฮ้ย Moon โอเคอยู่นะ Moon โอเคอยู่ เฮ้ย แต่งอย่างนี้ได้ใช่ไหมเนี่ย ดูแบบหน้าแบบน่ากวนดี อ่ะ ต่อ เก็บเงินมา 3,000 อันนี้ไปห้องนู้น teleport มาข้างนอก กำแพงห้องเก่านะฮะ ห้องตรงนี้ เราจะได้เจอกับ อยู่ไหน Afton Chamber นี่ กลายเป็น Glitchtrap นะฮะ น่าจะหมดแล้วนะฮะ ชั้นหนึ่ง ครบหมดแล้ว ได้ Afton มาแล้วตรงนี้ โอเค ต่อไปชั้นสอง ไปทางไหนเนี่ย ทางนี้ เงินได้เท่าไหร่ 6,000 กว่า ขอบคุณครับ หลังคา บันไดมาแล้ว บันได auto ทางเดินมา มาที่ชั้นบน สร้างกันต่อเลย เขาบอกว่าอัปเดตชั้นที่เป็นของ Moon นะฮะ จะเป็นยังไง ชั้นข้างบนหรือว่าชั้นนี้ อันนี้รู้สึกจะเป็นห้องแต่งตัวมั้งใช่ไหม ห้องแต่งตัวของ4คน มอนตี้ โต๊ะมอนตี้ เก้าอี้มอนตี้ นี่แล้วก็เฟดดี้ฮะ เออ น่ารัก ห้องนี้น่ารัก ตุ๊กตาเพียบ ล็อกซี่ เออ ฮะ แล้วก็ชิก้า เก้าอี้นั่งข้างนอก ต้นไม้ ต้นไม้ อันนี้ห้องปาร์ตี้ จำได้ โต๊ะปาร์ตี้สวัสดีเพื่อน เฮ้ย เบคอน ทำไมนายวับ เวที เวที แกมล็อก อ๋อ นี่คือฟ็อกซี่เหรอ ตัวใหญ่จัง ฟ็อกซี่ไปเล่นกล้ามมาใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย อันนี้โซนใหม่ฮะ ฟ็อกซี่ก็มาใหม่นะ ตรงนี้เหมือนเขาจะเปลี่ยนใหม่ เอลชิปใช่ไหม ใช่ โซนเอลชิป กำแพงมา พื้น โต๊ะเคาน์เตอร์ โซนทำอาหาร อันนี้ staff bot ที่ชาร์จ staff bot โอเค โซนเอลชิป ประตู เย้ โซนใหม่สร้างเงินด้วยใช่ไหม ใช่ ทำเงินด้วย เก็บเงินก่อน 10,000 กว่าแล้วฮะ เอลชิปแล้วตรงนี้ล่ะ มีไหม ไหนโซนของ Moon ที่บอกว่าเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ Moon floor where หมดหรือยังเนี่ย อ๋อ ยัง เอลชิป เป็นเฟดดี้ที่เป็นเอลชิป <laughs> นี่คือเฟดดี้เหรอ ผ้าม่านเวที มีกี่คน ครั้งที่แล้วบนเวทีไม่มีใช่ไหม ไม่มีคน นี่ก็ยังไม่มี ประตู กำแพง อันนี้ห้องอะไรเนี่ย ห้องอะไร ห้องเก็บของเหรอ เอนโด หุ่นเอนโด อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ แวนนี่ แวนนี่เป็นไง แวนนี่เรามีแล้วนี่ใช่ไหม แล้วก็เอนโดนะฮะ โอ้โห เป็นคนนี่นา มูลมา อันนี้อะไร บันไดไปข้างบนครับ ปีนบันไดน่ารักมาก <laughs> ชั้นบน กำแพง นี่ชั้นของมูลใช่ไหม ชั้นของนายละ สร้างบ้านของตัวเองเลยเจ้ามูล ห้องนี้ห้องอะไรก็ไม่รู้ ห้องทางเข้า หมดแล้ว มาข้างนอกฮะ กำแพง ชั้นที่3แล้ว มีหลังคา มีไฟ เชลฟ์ โอ้ ขายตุ๊กตาเหรอ โอ้ โคคาโคล่าของเฟดดี้ โต๊ะเก็บเงิน รับเงินเพิ่มใช่ไหมตรงนี้ ไปเก็บเงินก่อนข้างล่าง เงินเริ่มไม่พอแล้ว กำแพง ฮะ เก็บเงินหน่อย 10,000มีอยู่ 50,000 ต่อไปห้องนี้ฮะ ห้องนี้ กำแพง แล้วก็ป้าย อะไรเนี่ย อ๋อเมสไซเป็นโซนเขาวงกต แล้วก็ประตู ป้าย หลังคา ที่ใส่รองเท้า ที่วางรองเท้า ตู้ อ๋อ ที่กั้นเขาวงกต ที่กั้นเขาวงกต ตาบอด สตาร์บอด <laughs> เฮ้ย แปลกดี หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้ว ข้างนอกหลังคาครับ ต้นไม้ ต้นไม้ นี่ daycare ใช่ไหม ใช่ไหม เป็นก้อนเมฆอย่างงี้ daycare แน่นอน ชัวร์ daycare ควรจะอยู่ชั้นที่1สิ ป้าย Roxy Raceway เอาแล้วของ Moon อยู่ไหนอะ อย่าบอกว่ามีอีกชั้นหนึ่งนะ รางแข่งรถของล็อกซี่ ป้าย Roxy Raceway มีตุ๊กตาล็อกซี่ไหมในนี้ ล็อกซี่ข้างล่างมีแล้วอะ ทางแข่งรถล็อกซี่ฮะ หลังคา ไฟ อะไรเนี่ย โกคาร์ท 50,000 อ๋อ ก็ว่าแล้วเงินมันหายไปกับอันไหน จำได้เมื่อกี้มันมีอันหนึ่ง 20,000 อันนี้ 50,000 เลย โอ้เงินไม่พอ ยังไม่ได้ไปชั้นของ Moon เลยเนี่ย เอาเงินมาเอาเงินมา 130,000โกคาร์ทแพงมาก spawn รถใช่ไหม <laughs> มีโกคาร์ทด้วยครับ เดี๋ยวสิ spawn ยังไม่ตรงเลย spawn ให้มันตรงหน่อยดิเฮ้ย ได้ละ สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน เพื่อนสร้างเป็นไงบ้าง เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย พวกนายอยู่ไหนกัน ชิก้าไม่มี ล็อกซี่ เอ้ย มอนตี้ เราแวะมาหาเพื่อน สวัสดีเพื่อน <laughs> ซิงรถไหมล่ะ ชั้นของ Moon คืออันไหนอ่ะ อันนี้น่าจะหมดแล้วนะฮะ มันไม่มีที่ให้เหยียบแล้ว ในนี้ก็หมดแล้ว ในนี้หมดแล้ว ตรงนี้หมดแล้ว หมดแล้ว เอ้ย ตรงนี้เหรอ ขึ้นไปข้างบน ใช่ไหม หมดแล้วอะ แล้วข้างบนล่ะ มันหมดแล้วนะ ข้างบนไม่มีแล้ว หมดแล้วฮะ ไม่มีอะไรเกี่ยวของ Moon ของ Sun เลยชั้นนี้ แล้วก็เขียนว่าเป็นอัปเดตชั้นของ Moon นะ มันหมดแล้วอ่ะ ไม่มีที่ให้เหยียบแล้ว โอเคครับ นี่คือ FNAF Tycoon นะฮะ กับห้าง Mega pizzaplex แห่งนี้นะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ